สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณชาทารอตนะคะ วันนี้กลับมาพบกับ ดวงประจำเดือนมีนาคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกอ่ามาถึงตาของพิจิกแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าดวงโดยรวมของคุณในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลงเฉพาะเจาะจงกันอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ก็มาเปิดทางไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ Oracle เลยไพ่ยิปซีก็อยู่ในมือฉันเนาะ Oracle ก็อยู่ด้านขวามือด้านนี้ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันหมดเลย Four of Cups นะคะ โอ้ น่าจะเป็นเดือนที่ emotional นะ มีความสับสนหรือว่ามีความ sensitive ทางอารมณ์มากกว่าปกติในทุกๆเดือนนะคะแหม ไหนซิ Nine of Cups อืม แต่เป็นเดือนที่เราผ่านอะไรมาเยอะนะคะ แสดงว่าเดือนที่แล้วเนี่ยค่อนข้างมีความตึงในระดับหนึ่งเลยนะ ชาวราศีพิจิก อาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้เราเสียความรู้สึกหรือว่ามาเป็นบทเรียนบางอย่างให้เราสามารถที่จะ awareness ตัวเองได้หรือว่าดีขึ้นได้ในระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Six of Wands นะคะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยความตึงใดๆก็ตามที่มันหนักแล้วก็ลำบากในเดือนที่แล้วเนี่ย พอมาเดือนนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะค่อยๆคลี่คลายหรือว่าปลดลงไปเองได้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลย มันจะค่อยๆเดินหน้าไปได้เอง Ten of Swords นะคะแอบแต่เดือนนี้ก็ต้องระวังนะ เพราะว่าถึงมันจะปลดไปได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ไม่ใช่ว่าเราจะสามารถ flow ไปได้ทุกอย่างหรือว่าผ่านทุกอย่างไปได้แบบดีๆนะคะ มันจะมีช่วงที่เราจะต้องแบบ อ่าโอ้ย The Hierophant มาเออมันจะมีช่วงที่เราต้องต่อสู้นะคะ อาจจะมีปัญหาบางอย่างมีเรื่องมีราวบางอย่างเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยชาวราศีพิจิกเนี่ยเตรียมตัวรับแรงกระแทกในเรื่องของปัญหาที่จะวิ่งเข้ามาให้เราต้องแก้นะคะจะบอกงี้ก่อนว่าปัญหาบางอย่างนะ ชาวราศีพิจิกมันไม่ได้เกิดมาเพื่อถูกแก้โดยเฉพาะนะคะ มันเกิดมาเพื่อเป็นปัญหาเป็นเรื่องเป็นราวต่างๆ เพื่อให้เกิดแรงกระเพื่อมหรือว่าการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตของคนบางคนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย บางปัญหาถ้าเราไม่สามารถแก้ได้จริงๆนะคะ อาจจะเจ็บปวดหน่อยแต่ก็ต้องปล่อยมันนะคะ แต่ถามว่ามีทิศทางที่ดีไหมนอกเหนือจากปัญหาแล้วมันก็จะเป็นเดือนหนึ่งที่คุณเองก็จะค้นพบความสุขในตัวเอง อาจจะมีความทรมานมีความเสียใจมีความน้อยใจอะไรหลายอย่างปนกันไป แต่มันก็มีความสุขอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ดังนั้นก็ เป็นเดือนที่หลากหลายอารมณ์มากๆสำหรับชาวราศีพิจิกนะ ก็ค่อยๆเดินไปนะคะ ช้าๆแต่ชัวร์ระวังเรื่องของการตัดสินใจ ระวังในเรื่องของการใช้ความคิดนิดนึง บางทีอาจจะเป็นเพราะช่วงที่เราเซนซิทีฟเนี่ย ถ้าเราต้องไปตัดสินใจเรื่องสำคัญเนี่ย มันก็ค่อนข้างส่งผลกระทบกับเราเนาะ ดังนั้นนะคะ ก็ค่อยๆดูว่าอันไหนโอเค อันไหนไม่โอเค อันไหนช้าได้ อันไหนค่อยๆตัดสินใจหรือประวิงเวลาเพื่อที่จะ มีช่วงที่จะตัดสินใจได้มากขึ้นเนี่ย เราทำได้เราก็พยายามทำตรงนั้นนะคะ มันก็จะส่งผลดีกับเรามากกว่าเนาะนะไหนมาดูซิในเรื่องของการเงิน เอ๊ะ การงานนะคะ การงานของชาวราศีพิจิกเนี่ยในช่วงเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไม่ออกแฮะ สับมาไม่ออกเลยนะคะ อ่า ออกแล้วโอเค มาสองใบพร้อมกันเลย สามใบด้วย อ่ะ ให้รอจัดเต็มเชียวนะคะ อ่ะ มี Knight of Swords นะคะ Seven of Pentacles นะคะ แล้วก็ King of Swords นะคะ เพราะนั้นเนี่ย ในเรื่องของการงานใช้คำว่าวุ่นวายค่ะ เดี๋ยวจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราต้องทำนะคะ บางโปรเจกต์ที่มันไม่จบมานานเคลียร์งานไม่ได้เนี่ย ชาวราศีพิจิกจะสามารถเคลียร์ได้ในช่วงเดือนมีนาเนี่ยพอดีนะคะ แต่ว่าบางโปรเจกต์เนี่ยก็จะวิ่งเข้ามานะคะ อาจจะเกินความรับผิดชอบหรือว่าอาจจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยเราทำเยอะเราทำหนักมาก ๆ นะคะ แต่ถามว่ามันจะ complete ไปได้ด้วยดีไหมทำได้ด้วยดีนะคะ ระวังเรื่องของการติดต่อสื่อสารมากเป็นพิเศษนิดนึงในเรื่องของเอกสารตัวเลขนะคะ เป็นเรื่องที่ต้องระวัง นะสำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ยพยายามระวังเรื่องนี้นะคะ ส่วนรวมๆแล้วเนี่ยการงานก็สามารถผ่านไปได้ด้วยดี ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะ flow ด้วยตัวมันเอง ไม่ต้องกังวลจนเกินเหตุนะคะ ยิ่งตกไพ่ในเรื่องของอารมณ์ในเดือนนี้อยู่แล้วเนี่ย ก็พยายามที่จะมองข้ามสิ่งที่มองข้ามได้อะไรที่ทำได้เราก็ทำนะอ่ะอันนี้คือในเรื่องการงานนะไหนซิมาดูการเงิน จึ๊บ ไหนซิ ใบแรกที่ร่วงมาเป็น Death นะคะ อืม แล้วก็ Ten of Cups นะคะ การเงินถือว่าโอเคนะ มี Death ขึ้นมานะคะ บางคนสามารถปิดจบหนี้หรือว่าปิดจบค่าใช้จ่ายบางอย่างได้ในในช่วงเดือนมีนาพอดิบพอดีนะคะ แต่ถามว่าปิดจบแล้วจะ flow เลยไหม ถึงจะปิดจบแค่ไหนนะคะ แต่ก็จะเกิดค่าใช้จ่ายวงใหม่ขึ้นมาอีกดีนะคะ ดังนั้นบริหารจัดการค่าใช้จ่ายดีๆนะ มี Ten of Cups เนี่ยช่วงนี้อาจจะใช้จ่ายเงินไปกับครอบครัวกับผู้อื่น กับคนที่เรารักมากขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยอะไรที่เรา save ได้ก็ save อะไรที่เราสามารถที่จะ ปันไปจ่ายได้เราก็ปั่นนะคะ อย่างน้อยมีสำรองเผื่อไว้ถ้าเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเหตุฉุกเฉินเนี่ยเราก็มีตรงนี้คอยสำรองให้เราอยู่เนาะ การเงินโดยรวมไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก นอกจากค่าใช้จ่ายมันจะจุกจิกหรือว่าค่อนข้างเยอะอย่างที่ชาบอกนะคะ ดังนั้นบริหารจัดการดีๆ มันก็จะไม่มีปัญหา แต่ถ้าเราไม่ได้จัดการเนี่ย มันก็จะมีปัญหานะคะ อ่ะ ทีนี้เนี่ยมาดูเรื่องของสุขภาพสิ สุขภาพของชาวราศีพิจิกเป็นอย่างไรบ้าง สุขภาพดีนะเนี่ย มาทั้ง Ace of Cups มาทั้ง The Hermit เลยนะคะ ก็เป็นช่วงที่ใช้คำว่าร่างกายเราไม่ไม่ได้แข็งแรงสักขนาดนั้นนะคะ แต่สุขภาพโดยรวมดีไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่เราทำเนี่ย จะไม่ได้ส่งผลกระทบในเรื่องของสุขภาพมากนักนะคะแอบแต่ก็พยายามระมัดระวังนิดนึง พยายามอย่าพาตัวเองออกจาก schedule ปกติก็คือ routine ปกติเรากินอะไรเรากินแค่นั้นนะคะ พยายามอย่าพาตัวเองไปแสวงหาเรื่องแปลก คนที่เป็น The Hermit นะ หรือว่าเป็น Ace of Cups เวลามาคู่กันจะชอบแสวงหาไปกินอะไรแปลกๆ ไปลองอะไรแปลกๆ พอไปลองของแปลกที่ไม่เคยทำในชีวิตประจำวันเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะเกิดเรื่องเกิดราวจากตรงนั้นได้มากนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็พยายาม save ตัวเองด้วยการไม่พาตัวเองไปลองอะไรแปลกๆนะคะ ในช่วงมีนาจะขอให้ใช้ชีวิตตาม routine ปกติเคยทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้นนะคะ แล้วคุณจะไม่เกิดปัญหาใดๆขึ้นเลยนะคะอ่ะอันนี้คือเรื่องสุขภาพทีนี้มาในเรื่องของความรัก เอาที่คนโสดก่อน โสดในที่นี้คือต้องไม่มีคนแบบในความสัมพันธ์เลยนะ โสดสนิทไม่มีคุย ไม่มีใครเข้ามาจีบ ไม่มีอะไรเลยนะคะ อ่ะไหนซิสำหรับคนโสดความรักของเดือนมีนาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Queen of Wands นะคะ Four of Pentacles นะคะอืม Queen of Wands กับ Four of Pentacles มาคู่กันนะคะ คนโสดก็ใช้คำว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ก็ยังโฟกัสที่ตัวเองอยู่ค่ะแอบยังไม่ได้มีความเปิดใจบางคนอาจจะยังมีแผลในความสัมพันธ์เก่า บางคนอาจจะยังแบบปิดกั้นตัวเอง หรือบางคนชินกับการโสดนานๆ จนไม่รู้ตัวว่ามีใครเข้ามาจีบ ใครเข้ามาก็คือไม่รู้ ก็คิดว่าตัวเองไม่มีคนจีบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้คุณจะยังโสดอยู่ ไม่ต้องห่วงเลย ถามว่ามีคนเข้ามาไหมมันมีคนเล็ง มันมีคนมอง มันมีคนชอบแน่นอนค่ะ แต่พอยคือคุณไม่รู้ แล้วคุณก็ทำเป็นไม่รู้ด้วยนะบางทีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะโสดยาวๆนะ <laughs> คนโสดราศีพิจิกไม่มีอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณโฟกัสที่ตัวเองอะค่ะ อยากทำอะไรก็ทำ เรามีความสุขกับการทำอะไร เราทำได้เลยเต็มที่นะคะ นั่นคือความเป็นคุณนะ ก็โฟกัสกับสิ่งที่คุณตั้งใจไปอะทีนี้นะคะ มาดูกันต่อที่คนที่มีคนคุย สถานะไม่ชัดเจน friend with benefit or something อะก็คือที่ไม่ใช่แฟน ไม่ใช่สามีภรรยานะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูซิคนที่มีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนเนี่ย ความรักในเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ใบแรกมาเป็น Page of Cups นะคะ ไหนขอดูใบที่สองสิ เอามาสี่ใบเชียวเยอะเชียว ถ้าทางจะมี story นะคะ Five of Pentacles Three of Pentacles นะคะ Two of Pentacles นะคะ แล้วก็ Page of Cups นะคะ โอเคสี่ใบนี้นะสำหรับคนที่มีคนในความสัมพันธ์นะคะ แต่สถานะไม่ชัดเจนก็ทำใจค่ะ ถ้าเกิดคุณกำลังต้องการการอัพสถานะมันค่อนข้างที่จะยากมากๆนะคะ ในบางคู่มีเกณฑ์ที่จะ success หรือว่าเขายอมอัพให้นะคะ แต่หลายๆคู่เนี่ยมีอุปสรรคทำให้ก่อก่อให้เกิดไม่สามารถที่จะอัพสถานะได้จริงๆนะคะ เพราะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยถ้าถามหากันปุ๊บเนี่ยในช่วงเดือนนี้จะมีความตึงๆมากๆนะคะ ระหว่างคุณกับคนคุย หลายสิ่งหลายอย่างจะหลายสิ่งหลายอย่างจะ stuck กันอยู่อย่างนั้น มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันน้อยใจกันคุยกันน้อยลง มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรเผื่อใจได้ก็เผื่ออะไรที่คุณเลือกแล้วมันเป็นความสุขของตัวคุณได้คุณก็เลือก อันนี้เป็นสิ่งที่คุณเองก็ต้องให้ความสำคัญนะคะ อืมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรประนีประนอมได้ก็ประนีประนอมนะคะ อะไรที่ยอมได้เราก็ยอมเพื่อที่จะเลี่ยงการทะเลาะเนาะแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติเรารู้สึกว่าไม่ฉันต้องแสดงจุดยืนของฉัน คุณก็สามารถทำได้ตามที่คุณต้องการเช่นกันนะคะอ่ะไหนมาดูของคนมีคู่ซิ คนมีคู่มีแฟนแล้วนะคะ หรือว่ามีสามีภรรยาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าดวงความรักเดือนนี้ของคุณเป็นอย่างไร พิจิก พิจิกได้ Three of Wands นะคะ เหมือนจะได้ไปเที่ยวกันด้วยนะ มีเวลาร่วมกันนะคะ Ace of Wands นะคะ เหมือนจะมีอะไรที่คุณกับคนรักจะได้ทำร่วมกัน ใช้เวลาร่วมกันนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย คุณกับเขาเนี่ยก็จะมีช่วงเวลาที่ ห่างกันบ้างนะคะ แต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะ เออ เหมือนต่างคนต่างเริ่มโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองอยากทำมากขึ้น อาจจะเป็นเพราะคุณโตขึ้น เขาโตขึ้น หรืออะไรก็ตาม หรือมีเป้าหมายมากขึ้น พอมีเป้าหมายมากขึ้นปุ๊บเนี่ย ก็เริ่มโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองอยากทำมากขึ้น การหันกลับมาโฟกัสคู่มันก็จะน้อยลงนะคะ แต่ก็ไม่ได้เอาใจจากกันไปไหนนะคะ ดังนั้นคุณก็ให้เวลาตัวคุณมากขึ้น เขาให้เวลาตัวเขามากขึ้น ถือว่าแฟร์กัน นะ ถ้าคุณไหวคุณก็โอเค พยายามแบบ เข้าใจในมุมนั้นนะคะ แต่ว่ารวมๆแล้วก็คือเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณกับเขาอาจจะมีเวลาร่วมกันมาก อาจจะได้ไปใช้เวลาร่วมกัน ได้ใช้บางสิ่งบางอย่างร่วมกันก็ได้นะคะ อันนี้คือดวงความรักของคนที่มีคู่แล้วนะ ทีนี้มาดู Oracle กันว่าคุณได้ไพ่อะไรนะคะ ไหนสิ ดาวอะไรที่มีอิทธิพลอยู่ในดวงชะตาของคุณนะ ราศีพิจิก Oh sorry ต้องเก็บขึ้นมาหมดเลยนะคะ เพราะว่าน้องร่วงมาเกิน ไม่ยอมออกเลยเห็นปะอืม Work through your fear นะคะ New Moon in Scorpio นะ ก็ให้ก้าวผ่านความกลัวค่ะ คืออย่างที่ชาบอกว่าคุณมีเป้าหมายมีบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะทำเนาะ มันติดปัญหา มัน stuck อยู่กับบางสิ่งบางอย่าง ความคิดอารมณ์หรืออะไรก็ตามแต่ ดังนั้นเนี่ย work through your fears ก็คือการก้าวผ่านความกลัวหรือความกังวลใดๆก็ตามที่ตัวคุณมีนะคะ ถ้าคุณก้าวผ่านสิ่งเหล่านั้นได้เนี่ย หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ตัวคุณอยากได้คำตอบเนี่ย มันก็จะ ผุดออกมาให้คุณได้คำตอบที่คุณต้องการนะคะ อืม หน่อยสิ อันนี้เป็น message from your angel นะคะ ก็คือจากเทวดาประจำตัวหรืออะไรก็ตามว่าเขาอยากจะสื่อหรือว่าบอกอะไรนะคะ แอบ อ๋อ Michael I am with you giving you the courage to make life change that will help you work on your divine life purpose นะคะ เขาบอกว่าคือเทวดาประจำตัวของคุณเนี่ยบอกว่าอยู่ข้างๆคุณเสมอนะคะ เขาคอยอยู่คอยที่จะแบบว่า support บางสิ่งบางอย่างเพื่อให้คุณสามารถเดินทางได้ง่าย แล้วก็ไปสู่เส้นทางที่มันเป็นเส้นทางประจำชีวิตของคุณ life purpose ของคุณ การที่คุณเกิดมาแล้วคุณมีเป้าหมายอะไรประจำชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เขาก็พยายามจะตบตีหรือว่าพยายามที่จะตบซ้ายตบขวาให้คุณสามารถเดินเข้าไปในเส้นทางนั้นได้อย่างง่ายดายนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้อุปสรรคหรือว่าเคราะห์กรรมใดๆก็ตามที่คุณต้องเจอเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แต่เขาก็พยายาม support อยู่ดังนั้นเนี่ยเขาอยากให้คุณเชื่อนะว่าเขาอยู่กับคุณนะคะ อืม อ่ะ beginning นะคะแหมเป็นจุดเริ่มต้น ดังนั้นเนี่ยเนี่ยเห็นไหมที่ชาบอกว่ามันมีในเรื่องของทิศทางการเปลี่ยนแปลงเป้าหมายอะไรบางอย่างนะคะ นี่เหมือนกันเป็นตัว confirm ว่าอ่าเรากำลังอยู่ในจุดเริ่มต้นหรือการเริ่มต้นใหม่อะไรบางอย่างนะคะ ดังนั้นในชาวราศีพิจิกเนี่ยอาจจะโหหนึ่งวันพันเรื่องราวเหลือเกิน มีอะไรเข้ามาแบบเยอะแยะมากมายคุณต้องตัดสินใจนะคะ คุณก็พยายามตั้งสติแล้วก็ไปในแบบของคุณ way ของคุณนะคะ นั่นก็จะเป็นทางเลือกที่ดีสุดสำหรับคุณนะดังนั้นเนี่ยในเคสเนี้ยชาก็เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวราศีพิจิก ชอบไม่ชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ชาด้วย แล้วก็ใครที่อยากได้ Evil Evil Eye ตัวแรงที่สุดมาแล้วนะคะ แต่ว่ามาแค่ตอนนี้เหลือแค่สามสิบละ จริงๆมาสองร้อยแต่ว่า ไม่รู้ว่าเขาไปโดนตาโดนใจอะไรนะคะ คนกดฟึบเดียวหมดตอนนี้อยู่อยู่ที่ตัวชาประมาณสามสิบ คิดว่าอีกแป๊บหนึ่งคงหมดใครเห็นคลิปนี้เนี่ยถ้าอยากได้ Evil Eye ไว้สะท้อนพลังงานลบ ถามว่า Evil Eye คืออะไร Evil Eye คือเครื่องรางนะคะ ที่เราใส่เพื่อป้องกันพลังงานลบ สมมุติมีคนแบบไม่หวังดีกับเรานะคะ แล้วเขาอยากได้เขาอยากที่จะแบบคิดร้ายหรือปองร้ายเอาเราไปพูดหรืออิจฉาริษยาใดๆก็ตามเนี่ยเออถ้าเราอยากที่จะสะท้อนพลังงานไม่ดีพวกนั้นกลับไปที่เขาเนี่ยก็จะมีพวกนี้เป็น Evil Eye นะคะ ที่คอยใส่เพื่อ protect พลังงานลบจากจากจากข้างนอกที่เข้ามาหาตัวเรา และสะท้อนกลับไปยังสิ่งที่มีที่มานะคะ แต่ถ้าเป็นพลังงานลบในตัวเราเขาก็จะสามารถบำบัด แล้วก็คอยดูแลช่วยเหลือได้นะคะ Evil Eye แต่ละตัวเขาก็จะมีนิสัยที่ต่างกันออกไป มีความต่างกัน มีความไม่เหมือนกันเห็นไหม แอบมีความไม่เหมือนกันมีหลาย ๆ อย่างนะคะ ดังนั้นเนี่ยอยู่ที่ว่าคุณจะไปตกหลุมรักกับ Evil Eye ตัวไหนนะคะ หรือว่า connect กับน้องคนไหนได้มากที่สุดนะคะแอบถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถแวะมาถามชาได้นะคะ ถ้าให้ชาลองแนะนำที่อยู่ในมืออ่าที่อยู่ในมือ เอาสร้อยข้อมือก่อนละกันอ่ะ ตัวนี้เป็นเชือกถักนะคะ เป็นตัวมือฮัมซา จริง ๆ มันจะมีแต่ตัวนี้หมดแล้วล่ะนะคะ เหลือที่เป็นสร้อยปกติละ ที่เป็นแบบ Evil Eye กลมๆเลยสีดำกับสีน้ำเงินนะคะ ตัวนี้แอบแล้วแต่คนจะชอบแต่ถ้าบางคนเนี่ยชอบความหรูหราขึ้นมาหน่อยนะคะ อยากใส่ได้ค่อนข้าง formal เนี่ย ก็จะอยากได้ตัว Evil Eye ที่แรงขึ้นมาตัวนี้เป็นสแตนเลสนะคะ แอบเห็นไหมใช้ล้างพลังงานได้เหมือนกันแล้วข้อดีคืออะไรรู้ปะ ใช้นิลนะคะ เป็นตากลาง เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนิลเนี่ยจะคอยกำจัดพลังงานนะคะ นิลจะมีพลังงานที่สูงมากๆเลยนะ สูงกว่า Evil Eye ปกติอีกนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะเข้มข้นกว่าในกรณีที่เป็นสแตนเลสนะแอบก็จะอันนี้นะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็น Evil Eye ตัวที่มีพลังงานในระดับเลเวลที่ค่อนข้างสูงนะคะ ยังไม่สุดเลยเหมือนตัวที่หนึ่งตัวตัว Black Evil Eye ตัวเนี้ย อยู่ไหนนะเนี่ยอันนี้แรงมากนะคะอ่ะมาพูดถึงตัวนี้นะคะ เขาจะค่อนข้างที่จะกำจัดพลังงานลบได้ในส่วนหนึ่งนะคะ อะไรก็ตามแต่ที่เป็นพลังงานลบแต่เขาจะค่อนข้างแคร์เรานิดนึงนะคะ ถ้าสมมติตัวเราพลังงานไม่เข้มข้นหรือว่าไม่ได้แข็งแรงพอที่สะท้อนกลับไปแล้วเรามีอาการบาดเจ็บ มีอาการแบบใจหาย มีอาการปวดหัวหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาจะไม่สะท้อนกลับนะคะแอบแต่เขาจะ save เราก่อน แต่ถ้าพลังงานเราพอที่จะสะท้อนเขาจะสะท้อนให้เราเห็นหรือว่ารู้สึกเลยว่าเออ มีการใจหายหายใจไม่ทั่วท้องอยู่ดีๆก็เป็นแบบนั้นขึ้นมา แล้วเราจะรู้ได้เลยว่าอ๋อมันมีการสะท้อนกลับของ Evil Eye นะคะสองตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยสองตัวนี้จะมีความคล้ายกันต่างกันตรงที่ตัวเนี้ยเนี่ยในมือฉันเนี่ยคนเนี้ยคนนี้เขาจะมีความดุกว่านะคะ ส่วนตัวเนี้ยเขาจะมีความแบบว่าค่อนข้างสาย compromise กว่านิดหนึ่งนะคะ อยู่ที่คุณจะไปจ้องคนไหนเราชอบนะคะ มาพี่เบอร์หนึ่งคนนี้ดุมากนะคะ อาจจะต้องระวัง ถ้าคุณเป็นคนดวงแข็งคุณสามารถใส่เจ้านี้ได้นะคะ แต่ต้องระวังในเรื่องของเอ่อเวลาเขาสะท้อนเนี่ยอาจจะมีการปวดหัว ยิ่งใครมีพลังงานลบที่ตัวเยอะ ใส่ไอ้นี่ปุ๊บนะ ยังไงปวดหัวจนกว่าพลังงานลบจะจางอะค่ะ อ่านะ เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ มีไว้ในครอบครองได้ แต่ถ้าเกิดจิตไม่แข็งพยายามอย่าใส่มันละกันนะคะแอบแล้วก็อันนี้จะค่อนข้างสาย soft อันนี้อันนี้ดีมากออกดีมาก เพราะอะไรมีขนนกฟีนิกซ์มีมือฮัมซา แล้วก็มีดวงตาปีศาจพร้อม ๆ กันเลยนะคะ มีสามอย่างในอันนี้เดียวกัน แล้วจะทำพิธีสามชั้นซ้อนนะคะ เหนื่อยมากกับน้องสร้อยอันนี้ก็คือจะไม่เอามาแล้วแต่คนต้องการเยอะมากจริงๆมันมีสีเงินด้วยแต่ว่ามันเกลี้ยงไปแล้วนะคะ ตอนนี้ฉันเหลืออยู่ที่ตัวไม่กี่เส้น ถ้าหมดแล้วอาจจะปล่อยหมดไปก่อนสักพักหนึ่ง <laughs> นะคะอ่ะใครอยากได้ก็สามารถที่จะกดได้เช่นกันตัวนี้ค่อนข้างที่จะใช้คำว่าสะท้อนจุดมุ่งร้ายโดยตรงมาหาเราได้ เพราะเขามีขนนกเนาะส่วนสองตัวนี้ก็เก่งเหมือนกัน อันนี้เป็นเปลือกหอยในการล้างพลังงานนะคะ ถ้าเราชอบเราก็สามารถเอาตัวนี้ได้เหมือนกัน ส่วนตัวนี้จะเก่งในเรื่องของพลังงานของความขี้ฉา ดังนั้นคุณชอบใครคุณก็กดคนนั้นไปนะคะอ่ะโอเค วันนี้ก็มาแค่นี้แหละนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ บ๊ายบายค่ะ ชาวราศีพิจิก ขอบคุณค่ะ